วิชชุมมาลาฉันท์ 8 ข่าวเสิกเอิกอึง ทราบถึงบัดดล ในหมู่ผู้คน ชาวเวสาลี แทบทุกถิ่นหมด ชนบทบุรี อกสั่นขวัญหนี หวาดกลัวทั่วไป ตื่นตาหน้าเผือด หมดเลือดสั่นกาย หลบลี้หนีตาย วุ่นหวั่นพรั่นใจ ซุกครอกซอกครัว ซ่อนตัวแตกภัย เข้าดงพงไพร ทิ้งย่านบ้านตน เหลือจักห้ามปราม ชาวคามล่าราษฎร์ พันหัวนาราช ขุนด่านดำบล หารือแก่กัน คิดผันผ่อนปรน จักไม่ให้พ้น มาคตข้ามมา จึงให้ตีกลอง ป่าวร้องทันที แจ้งข่าวภัยรี รุกเบียนบีฑา เพื่อหมู่ผู้มี วัชชีอาณา ชุมนุมบัญชา ป้องกันฉันใด